Moonlight, you guys won Best Picture.
Moonlight won.
Come on, this is not a joke. Wow, this is, um...
This is Moonlight, the best picture.
Yeah. Okay.
เชื่อว่าทุกคนที่ติดตามการประกาศผลรางวัลออสการ์น่าจะจำเหตุการณ์นี้ได้ดีนะครับ เหตุการณ์จดหมายผิดซองบนเวทีออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อรายชื่อของผู้ชนะรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ที่ควรจะเป็นของ Moonlight กลับถูกประกาศว่าเป็นของภาพยนตร์เรื่อง La La Land
La La Land.
และกว่าที่ตัวแทนของบริษัท PricewaterhouseCoopers ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการจัดเก็บผลคะแนนผู้ชนะรางวัลออสการ์จะออกมาแจ้งว่าผู้ชนะที่แท้จริงคือภาพยนตร์เรื่อง Moonlight เวลาก็ล่วงเลยไปจนทีมผู้อำนวยการสร้างของภาพยนตร์เรื่อง La La Land ขึ้นมารับรางวัลและกล่าวสุนทรพจน์กันไปแล้วถึง สาม คน
You know. I'm sorry. No. This, there's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture.
และเมื่อทุกคนรู้ว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น ก็อย่างที่เห็นครับ เกิดความโกลาหลกันไปทั่วดอลบี้เธียเตอร์ รวมถึงผู้ชมทั่วโลกที่กำลังชมการถ่ายทอดสดในวันนั้น และจากนั้นเหตุการณ์นี้ก็กลายเป็น Talk of the Town ในทันที ใน Twitter มีการทวิตถึงเรื่องนี้สูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านทวิต ในช่วงที่เหตุการณ์โกลาหลบนเวทีออสการ์ครั้งนี้เกิดขึ้น ในขณะที่บริษัท PricewaterhouseCoopers ซึ่งทำหน้าที่จัดเก็บผลคะแนนให้กับออสการ์มานานถึง แปดสิบสาม ปี ก็ได้ออกมายอมรับผิดและขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งสาเหตุทั้งหมดเกิดจากนายไบรอัน คาริแกน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัท PricewaterhouseCoopers ยื่นซองผลรางวัลผู้ชนะสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของเอมมาสโตนจาก La La Land ให้วอร์เรนเบตตี้ขึ้นไปประกาศรางวัล แทนที่จะเป็นซองรายชื่อผู้ชนะในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ซึ่งไบรอัน คาริแกนนั้นถูกสื่อโจมตีอย่างหนักครับ ว่ามัวแต่สนใจดาราในงาน จนไม่ใส่ใจหน้าที่ของตัวเอง เขาเพิ่งจะถ่ายภาพเอมมาสโตนและโพสต์ลงใน Twitter เพียงหนึ่งนาทีก่อนเหตุการณ์สลับซองจะเกิดขึ้น ทั้งที่ช่วงเวลานั้นเขาควรจะตรวจเช็คให้แน่ใจว่าซองที่เขากำลังจะส่งให้วอร์เรนเบตตี้ขึ้นไปประกาศรายชื่อผู้ชนะนั้น เป็นซองที่ถูกต้องหรือไม่ อันที่จริงเหตุการณ์สลับซองผลรางวัลเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ สามสิบหก เมื่อแซมมี่ เดวิด จูเนียร์ประกาศชื่อจอห์น อดิสันจากภาพยนตร์เรื่องทอม โจนส์เป็นผู้ชนะในสาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม
John Addison for Tom Jones.
ซึ่งก็สร้างความงุนงงกันไปทั้งหอ เพราะจอห์น อดิสันถูกประกาศให้เป็นผู้ชนะ ทั้งๆที่เขาไม่ได้มีชื่อเข้าชิงในสาขา นี้
C P hears about this.
แต่ความผิดพลาดครั้งนั้นนะครับได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว โดยทีมงานของออสการ์รีบนำซองที่ถูกต้องส่งให้แซมมี่ เดวิด จูเนียร์ประกาศใหม่ ซึ่งผู้ชนะที่แท้จริงคืออังเดร เพวินจากภาพยนตร์เรื่องเออร์มาลาดูส
The winner is Andre Previn for Irma la Douce.
ส่วนชื่อของจอห์นแอดดิสันที่ประกาศผิดนั้น จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชนะออสการ์ในสาขาดนตรีประกอบภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม ซึ่งตามคิวแล้วควรจะต้องถูกประกาศเป็นรางวัลลำดับถัดไป แต่การสลับซองผู้ชนะรางวัลในครั้งนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงมากนักนะครับ เนื่องจากทั้งจอห์นแอดดิสันและอังเดรเพลวิน ต่างก็เป็นผู้ชนะรางวัลออสการ์ในปีนั้นทั้งคู่ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจึงเป็นเรื่องขำขันในงานออสการ์ปีนั้นแทน ต่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานออสการ์ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ส่งผลกระทบร้ายแรงมากกว่า โดยเฉพาะทางด้านความรู้สึกของทีมงานจากภาพยนตร์เรื่อง La La Land และ Moonlight และทำให้เหตุการณ์อื้อฉาวในครั้งนี้นะครับถูกหยิบยกขึ้นมาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตบนเวทีออสการ์ อย่างเช่นเรื่องราวการชิงดีชิงเด่นกันในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ สามสิบห้า เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เมื่อภาพยนตร์เรื่อง Whatever Happened to Baby Jane ได้นักแสดงที่เกลียดขี้หน้ากันในชีวิตจริงอย่างเบ็ตตี้เดวิดและโจนคอฟอร์ดมารับบทนำ บทของทั้งคู่นั้นถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กันครับ และต่างก็ขับเคี่ยวการแสดงของตนเองกันอย่างสุดฝีมือ แต่กลับมีแค่เบ็ตตี้เดวิดเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ ซึ่งก็ได้สร้างความแค้นใจให้กับโจนครอฟอร์ดเป็นอย่างมาก เธอจึงวางแผนหักหน้าเบ็ตตี้เดวิดโดยเขียนจดหมายไปยังผู้เข้าชิงสาขานักแสดงนำหญิงอีกสี่คนที่เหลือ และยื่นข้อเสนอว่าหากใครไม่สามารถมาร่วมงานออสการ์ได้ แล้วเกิดชนะขึ้นมา เธอจะขออาสาเป็นผู้รับรางวัลแทน และเมื่อแอนแบนครอฟหนึ่งในผู้เข้าชิงออสการ์นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง The Miracle Worker ได้รับจดหมายของโจนครอฟอร์ด เธอก็ตอบรับข้อเสนอนั้นทันที เพราะเธอติดแสดงละครบรอดเวย์จึงไม่สามารถมาร่วมงานออสการ์ได้ และเมื่อวินาทีของการประกาศรายชื่อผู้ชนะมาถึง โจนครอฟอร์ดก็หักหน้าเบ็ตตี้เดวิดได้สำเร็จ เมื่อชื่อของแอนแบนครอฟจากภาพยนตร์เรื่อง The Miracle Worker ถูกประกาศว่าเป็นผู้ชนะรางวัลออสการ์
And the winner is Anne Bancroft for The Miracle Worker.
เบ็ตตี้เดวิดเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าวินาทีนั้นเธอแทบจะเป็นลม และทำอะไรไม่ถูกเนื่องจากเธอกำลังช็อก ในคืนนั้นนะครับโจนครอฟอร์ดเดินผ่านหน้าเบ็ตตี้เดวิดขึ้นไปรับรางวัลออสการ์แทนแอนแบนครอฟอย่างเฉิดฉาย และกลายเป็นหนึ่งในดาวเด่นที่สุดของงานออสการ์ในค่ำคืนนั้นเลยทีเดียว จากเหตุการณ์ชิงดีชิงเด่นบนเวทีออสการ์มาที่เรื่องราวของการปฏิเสธรางวัลออสการ์กันบ้างครับเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อมารอนแบนโดซึ่งเป็นเต็งหนึ่งในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากบทดอนคอร์เลโอเน่ในภาพยนตร์เรื่อง The Godfather ได้ออกมาปฏิเสธการรับรางวัลออสการ์เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชนพื้นเมืองของอเมริกันที่มักถูกสื่อภาพยนตร์และโทรทัศน์นำเสนอภาพและข้อมูลที่บิดเบือนจากความเป็นจริง
Marlon Brando in The Godfather.
โดยเมื่อชื่อของมาลอนแบรนโดถูกประกาศขึ้นในฐานะผู้ชนะรางวัลออสการ์ในคืนนั้น เขาได้ส่งหญิงสาวสวมชุดอินเดียแดง ชื่อว่าซาชีลิตเทิลเฟเธอร์ขึ้นไปบนเวทีออสการ์เพื่อปฏิเสธการรับรางวัล และอ่านสุนทรพจน์ของมาลอนแบรนโดที่มีความยาวถึง สิบห้า หน้ากระดาษ แต่ด้วยเวลาอันจำกัดนะครับ เธอจึงไม่สามารถอ่านสุนทรพจน์ฉบับนี้ได้ แต่เธอก็นำเนื้อหาทั้งหมดไปเผยแพร่ต่อหน้าสื่อมวลชนด้านหลังเวทีในเวลาต่อมา มาต่อกันที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ ในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ สี่สิบหก ในขณะที่เดวิดนีเวนซึ่งเป็นพิธีกรกำลังกล่าวแนะนำอลิซาเบธเทเลอร์ขึ้นมาประกาศรายชื่อผู้ชนะรางวัลในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม อยู่ๆก็มีผู้ชายชื่อว่าโรเบิร์ตโอเปนเปลือยกายล่อนจ้อนพร้อมชูสองนิ้วเป็นสัญลักษณ์รูปตัววี ซึ่งสื่อความหมายถึงสันติภาพวิ่งขึ้นมาบนเวทีออสการ์ต่อหน้าคนทั้งงาน รวมถึงผู้ชมทั่วประเทศที่กำลังชมการถ่ายทอดสดอยู่หน้าจอโทรทัศน์ งานนี้กล้องตัดภาพไม่ทันกันเลยทีเดียว ข้ามมาที่งานออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเก้า ครับ ปีนี้นะครับ นอกจากจะประกาศผู้ชนะในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผิดเรื่องแล้ว ก็ยังมีเรื่องผิดพลาดร้ายแรงเกิดขึ้นอีกหนึ่งเรื่อง ที่ทำให้โปรดิวเซอร์หญิงชื่อว่าแจนแชปแมนถึงกับหัวเสีย เมื่อพบว่าภาพถ่ายของตนเอง ปรากฏขึ้นในช่วงรำลึกบุคลากรในฮอลลีวูดที่เสียชีวิตในรอบปีที่ผ่านมา ทั้งๆที่เธอยังไม่ตาย ซึ่งภาพที่ถูกต้องนะครับควรจะเป็นภาพของเจเน็ตแพทเทอร์สันนักออกแบบเครื่องแต่งกายที่เสียชีวิตไปในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก โดยแจนแชปแมนนะครับได้ออกมาแสดงความรู้สึกผิดหวังต่อผู้จัดงานออสการ์ที่ไม่มีใครเห็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก่อนจะปล่อย วี ที อาร์ นี้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกทั้งๆที่ผู้เสียชีวิตตัวจริงอย่างเจเน็ตแพทเทอร์สันเป็นถึงนักออกแบบเครื่องแต่งกายที่เคยชนะรางวัลออสการ์มาแล้วถึง สี่ ครั้ง ซึ่งในเวลาต่อมานะครับทางออสการ์ก็ได้ออกมากล่าวขอโทษแจนแชปแมนและครอบครัวของเจเน็ตแพทเทอร์สันพร้อมทั้งแก้ไขรูปที่ถูกต้องเพื่อแสดงการรำลึกเจเน็ตแพทเทอร์สันอีกครั้ง และความผิดพลาดถึงสองครั้งในคืนเดียวกันทั้งการสลับรูปในช่วงการรำลึกผู้เสียชีวิตและการสลับซองในช่วงการประกาศผู้ชนะในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก็ทำให้งานออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเก้า ถูกนิตยสาร Entertainment Weekly ยกให้เป็นค่ำคืนที่ทำให้เกียรติยศของออสการ์สั่นคลอนและจะเป็นเหตุการณ์ที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงมากที่สุดไปตลอดกาลยิ่งกว่าเรื่องอื้อฉาวเรื่องไหนๆที่เคยเกิดขึ้นบนเวทีออสการ์ครับ